จะมาสอนเรื่องการใช้ GeoGebra Suite สอนการแปลงทางเรขาคณิตเอาแล้ว GeoGebra Suite คืออะไร มันก็คือโปรแกรมที่เขาให้อยู่บนเน็ตโดยที่เราไม่ต้องดาวน์โหลดลงมาใช้งาน นี่คลิกเลยเนี่ยเนี่ยคลิกใช้งานได้เลยเนี่ย GeoGebra Suite คืออย่างนี้เลยเนี่ย คลิกไปเลยเนี่ยเจอเป็นรูปอย่างเงี้ย ทีนี้เราจะ มาทำสื่อ นะสื่อสดเลยสอนการเลื่อนขนาน นะการแปลงเรขาคณิตแบบเลื่อนขนานนะตอนแรกครูก็จะใช้จุดก่อนทีนี้เครื่องมือเราจะเอาจากไหนอะ เครื่องมือเราเอาจากตรงนี้ตรงนี้ Tool เนี่ยไหมเขียนว่า Tool เนี่ยคลิกเลยนะมันจะมีเครื่องมือให้เยอะแยะ เหมือนกับ เมนูของ GeoGebra Classic นะ มีมอคลิกไปมีเยอะมีส่วนของเส้นตรงมีเวกเตอร์ สมมติว่าเราจะมีการเลื่อนขนานจุด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ตรงนี้มันมี snap to grid ยัง snap to grid ก็คืออะไรเวลาเราลงจุดเนี่ยมันจะลงที่ มันจะลงที่ตรงนี้พอดีมันจะลงที่จุดตัดเห็นไหม มันไม่ snap แต่มัน snap to grid โอเคเดี๋ยวมัน to fix to grid ได้ไหม snap to grid มัน fix to grid เดี๋ยวนะ fix object ไปเลย fix to grid ไม่มีหรือไง ไม่เป็นไรเอา snap to grid อะไรจาก A เลื่อนมาเป็นนี้จุดนี้ นะคะ จุด A เลื่อนไปนี้เลื่อนจาก A เป็นที่อยู่นี้ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีจุดอื่นอยากจะเลื่อนตามมั่งแบบเลื่อนแบบขนานกันมีจุดนี้อยู่จุดนึง จะไปลงจุดไหน เราจะเอามือลากบางทีมันระยะมันไกลเรากะไม่ถูกมันจะมีเครื่องมืออยู่ เครื่องมือนี้เราเรียกว่าเวกเตอร์ช่วยกัน เวกเตอร์ลากเวกเตอร์จุดเริ่มต้นไปยังจุดปลาย เห็นนะเสร็จแล้วเราจะเลื่อนขนานใช่ไหมเราก็ไปที่ transform transform หา transform ไม่เจอ นี่ transform เลื่อนขนานนี่ไง translate by vector ปึ๊กนะกดเลย กด object เลือก object เลือก vector ปึ๊บได้แล้วนี่ไงเส้นนี้ อย่างก็จะเป็นเส้นตรง ลากส่วนของเส้นตรงไปนี้ ส่วนของเส้นตรงเนี่ยจะขนานกับส่วนของเส้นตรง เอ บี ทีนี้เวลาออกข้อสอบจะออกยังไง บางคนบอกจะออกไงข้อสอบ โอ้ก็มีหลายแบบใช้วิธีการคำนวณจาก รูปก็ได้นะทีนี้จุดเนี่ยเวลาอยากให้แสดงคู่อันดับอย่างนี้คู่นี้เนี่ยลบห้าอะไรลบห้าสองอันนี้อะไร หนึ่งห้าลองดูเดี๋ยวเราจะให้มันแสดงผลก็คือเราคลิกตัวนี้คลิกมันคลิกขวา นะ แล้วเราก็ไปดู ทำเสร็จแล้ว escape คลิกขวาปั๊บเราก็ไปที่เอ่อ ไปคู่อันดับไปไปที่เนี่ยดูตรงนี้ลูกนะ label ก็คือป้ายนี่ ป้ายเราจะให้แสดงผลเป็นจุดเอา ไปแล้วมันมั่วไปแล้ว เอาใหม่ คลิกขวาตรงนี้ เต็ดนี่ มาคลิกตรง label label value มันจะเป็นไหมลบห้าสอง มันยังไม่ต้องคลายออกคลิกอ่ะ โอเค คลิกคลิกขวาก็ได้คลิกแล้วก็ setting ไปที่นี้ คลิกขวาเลือกคลิกซ้ายสั่ง นะมานี่เลย คลิกซ้ายสั่งเห็นไหม ก็เลยแล้วก็ปิดตรงนี้ปิดไปถามว่าจุด C คือจุดอะไรนะ ถ้าเกิดจากเลื่อนเคลื่อนจากจุด A ไปยังจุด B นะนะฮะถามว่าจากจุด C เคลื่อนในขนานกับเส้นตรงนี้จุดปลายจะเป็นเท่าไหร่ ถ้ามันไม่มีในกราฟิกในกราฟเนี่ยเด็กเขาจะจำนวนเอาดูเนี่ยดูตัวหน้าดูเนี่ย อันนี้หนึ่ง เอาเอาจุดปลายลบไปจุดเริ่มต้นอย่างนี้หนึ่งลบด้วยลบห้าก็ได้เท่าไหร่ ได้หกเอาหกมาบวกนี่ หกมาบวกนี่ก็ได้สี่เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นสี่ตัวหน้าเป็นสี่แล้วตัวหลังตัวหลังก็เอาตัวหลังลบตัวหลัง ได้เลยห้าลบสองได้สามมาบวกนี้ บวกหนึ่งก็ได้สี่อันนี้จะเห็นว่าเป็นจุดสี่สี่งงไหม อ่ะเอาใหม่อีกครั้งหนึ่งคือเวลาจะคำนวณเนี่ย เอาตัวหน้าค่า x เนี่ยลบค่า x ได้หก นะได้หกแล้วมาคิดตัวนี้ เปลี่ยนไปหกเอาหกมาบวกก็ได้เป็นสี่ข้างหน้าเป็นสี่แล้วตัวหลังก็ ตัวหลังลบตัวหลังก็ได้สามเอาสามบวกหนึ่งก็ได้สี่จุดนี้จะเป็นจุดสี่สี่นะออกข้อสอบเนี่ยจะมีคู่อันดับเป็นสี่ สี่ สี่ สามอะไรก็เป็นตัวเลือกกขคงอ อย่างเงี้ยทีนี้การแปลงทางเรขาคณิตเนี่ยมันไม่ใช่มีมีการขอบนี่คลิกขวาลากกด delete ได้เลย ทีนี้บางทีมันมีแบบอะไรอ่ะเป็นรูปหลายเหลี่ยม รูปหลายเหลี่ยมเดี๋ยวรูปหลายเหลี่ยมอยู่ไหนครูไม่ค่อยได้ใช้แต่เล่นเล่นเป็นเห็นเป็นปั๊บเหมือนคนขับรถแล้วนะ เห็นคันไหนก็ขับได้หมดอ่ะ สมมติว่ารูปนี้ เราจะเลื่อนขนาดไปนี่ไปอยู่แถวนี้ นะโดยให้ โดยให้จุด A ไปอยู่ที่ โดยให้จุด A ไปอยู่ที่ไหนให้จุด A ให้จุด A ไปอยู่ที่จุด สี่ สี่ เออตรงนี้ดีกว่าก็รูปเห็นนะชัดให้จุดที่หนึ่ง หก หนึ่ง ให้จุด A ไปอยู่ที่หก หนึ่ง ไอ้จุดอื่นจะเป็นเป็นอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยเราก็ใช้เวกเตอร์ ให้เวกเตอร์นำทาง นี่ตรงนี้เราคลิกปั๊บคลิก A ไปอยู่นี้จะให้จุดนี้ไปอยู่นี่ใช่ไหม ก็ไม่ต้องอะไรเยอะนะวิธีการทำก็ไปที่ Translate นะไปที่ Transform หา Transform ไม่เจอ นี่ Transform คลิกตู้มเลยนะ เลือก Object วิธีการเลือก Object ที่เป็นชิ้นโตๆเนี่ยขอบมันเนี่ยขอบอย่างนี้เนี่ยคลิกขวาขอบ แล้วไปจิ้มเวกเตอร์เนี่ยปุ๊บมันจะเป็นรูปเห็นปะ เห็นไหมนี่เป็นรูปอย่างนี้แหละ นะ ทำเสร็จแล้วกด Escape ทุกครั้งนะเป็นนิสัยเนี่ยเลื่อนไปนี่ เห็นไหม เลื่อนไปนี่อ่ะสมมติเลื่อนตรงนี้เนี่ย ที่มันเลื่อนขนานก็คือ มุมมุมมันจะขนานไอ้ไม่ใช่ดีด้านด้านมันจะ จุดยอดมันจะขนานกันตลอด เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยไหม เห็นไหมเนี่ยด้านนี้มันจะขนานหมดเราเรียกว่าเลื่อนขนานมันรูปมันไม่เบี้ยวไม่หมุนอะไรเงี้ยเราเรียกว่าเลื่อนขนาน นะ ไอ้ต้นต้นแบบเป็นไงกด Escape นะกดกด Escape มันจะมีสัญลักษณ์มันเหมือนวูบลงไปหายใช่ไหม แล้วเปลี่ยนหน้าตาตรงนี้ได้มันก็เปลี่ยนตามใช่ไหม เห็นไหม เปลี่ยนตามได้ใช่ไหมโอเคไหม เออเวลาออกข้อสอบก็ A ไปนี่ C ไปจุดอะไรก็ใช้วิธีการคำนวณแบบเมื่อกี้โอเคนะเดี๋ยวคณะจะพูดในเรื่องการสะท้อนการหมุนอะไรเงี้ย นะ ถูกใจกดไลค์นะสนใจก็ สอบถามได้นะครูอยู่ Facebook เนี่ย Facebook เดี๋ยวไว้ข้างล่าง